สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Nentis กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นอีเวนท์ที่เข้าใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบโมงเช้าก็คืออีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ซึ่งในอีเวนต์นี้ก็จะมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมา สี่ ตัวละครนะครับ ได้แก่อาซามิ เอส เอส Cat เอส เอส อาเซรุส S แล้วก็โจ A นะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจากตัวละครอาซามิ เอส เอส นะครับ ตัวละครอาซามิ เอส เอส เป็นตัวละครสายหมัดนะครับ ซึ่งเป็นท่าโจมตีประเภททุบ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะมีค่า break status ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack บวก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง สิบเอ็ด ค่าพลังป้องกันบวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง ห้า ค่าพลังแม่นยำบวก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง ห้า ค่า speed บวก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง สิบเจ็ด ค่าพลังเวทบวก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกหลัง ห้า ค่าพลังป้องกันเวทบวก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง ห้า ค่าพลังความรักบวก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง ห้า และค่าเสน่ห์บวก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกหลัง ห้า นะครับ โดยที่อาซามิจะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่า Rank E คอร์ส สี่ ลดได้หนึ่งเหลือสาม เป็นท่าประเภททุบทั้งกลุ่มนะครับ ท่าที่สองเป็นท่า Rank C คอร์ส แปด ลดได้สองเหลือหก ก็เป็นท่าทุบทั้งกลุ่มเช่นกัน แล้วก็ท่าที่สามเป็น Rank Triple S คอร์ส สิบสาม ลดได้สามเหลือสิบ เป็นท่าทุบเป้าเดี่ยวนะครับ โดยที่อาซามิตัวนี้ก็จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อทำการ turn มีโอกาสปานกลางที่จะเพิ่มค่า Attack และค่า Speed สูง Ability ที่สอง เมื่อ เอช พี เต็มจะเพิ่ม damage สูงมาก Ability ที่สาม Tension Up ห้า เพิ่ม damage สูงมากนะครับ โดยที่อาซามิตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ เอส เอส ร่างที่สามนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ท่าจากตัวร่างเก่ามาเสริมประสิทธิภาพให้ร่างนี้ได้นะครับ ตัวละครตัวต่อไปก็คือตัวละคร Cat เอส เอส นะครับ ซึ่งตัวละคร Cat เอส เอส ก็เป็นตัวละครสายทุบที่ใช้ถุงมือเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวละคร Cat เอส เอส นั้นจะมีค่า status break ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันบวก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความแม่นยำบวก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่า speed บวก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวทมนต์บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวทบวก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความรักบวก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และค่าเสน่ห์บวก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่าโจมตีของตัวละครแคทก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยว rank D เป็นท่าประเภทฟัน คอร์ส สี่ ลดได้หนึ่งเหลือสามนะครับ เมื่อใช้แล้วก็จะบวก บี พี ให้กับตัวละครบวกสามนะครับ ท่าที่สองจะเป็นท่าประเภท support นะครับ ซึ่งจะมีผลเพิ่มพลังลดพลังโจมตีและพลังเวทมนต์น้อยให้กับศัตรูนะครับ ซึ่งจะต้องกดใช้เองนะครับ คอร์สแปดลดได้ สอง เหลือ หก และท่าที่ สาม ก็คือท่า rank เอส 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 นะครับ หรือ Triple S ก็คือใช้คอร์สสิบหก ลดได้ สาม เหลือ สิบสาม เป็นการโจมตีประเภทฟันแล้วก็ทุบ โดยที่ตัวละครแคทตัวนี้ก็จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกเมื่อถูกโจมตีกายภาพมีโอกาสที่จะสวนการโจมตีนั้นกลับสูง ability ที่ สอง เมื่อโจมตีมีโอกาสปานกลางที่จะลดพลังโจมตีของศัตรูสูงมาก และ ability ที่ สาม คือเมื่อเมื่อโจมตีมีโอกาสปานกลางที่จะลดค่าพลังเวทมนต์สูงมาก โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวที่ตัว เอส เอส ตัวที่ สาม ของแคทนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสาย debuff นะครับ ไม่มีเกี่ยวกับการเพิ่มพลังโจมตี ซึ่งจะใช้ในการ debuff ศัตรูล้วนๆนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการตัวละครสาย debuff ที่แข็งแกร่งก็สามารถใช้แคทเป็นตัวละครสาย debuff เพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งสามารถดึงท่า Submission จาก เอส เอส ร่างพราวร่างแรกสุดนะครับ เอามาใช้กับร่างนี้ได้ ซึ่งจะทำให้สามารถนอกจากจะลดค่าพลังกายภาพ ยังสามารถลดค่าพลังเวทของศัตรูพร้อมกันในระดับสูงมาก รวมถึงพลังโจมตีสูงมาก โดยมีโอกาสปานกลางเพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะครับ ตัวละครตัวต่อไปก็คือตัวละครอาเซรุสนะครับ อาเซรุสเป็นตัวละคร rank S นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวละคร rank S ตัวที่สองของอาเซรุสซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ในสไตล์ rank S นะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยว rank E นะครับ เป็นท่าประเภทฟันคอร์สเจ็ดลดได้หนึ่งเหลือหก เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวสองครั้งแบบสุ่มการโจมตีนะครับ และถ้าหากโดนศัตรู parry กลับก็จะหยุดโจมตีทันที ท่าที่สองเป็นท่า rank B คอร์สแปดลดได้สองเหลือหก เป็นท่าโจมตีก่อน และท่าสุดท้ายท่าประเภท rank S ประเภทฟันและไฟนะครับ ซึ่งท่านี้สามารถเพื่อนๆสามารถ rank up ท่าเป็นระดับ เอส เอส ได้นะครับ ซึ่งจะต้องใช้แผนคัมภีร์นะครับ คัมภีร์ของประเภทอาวุธประเภทดาบมือเดียว ซึ่งจะสามารถอัพท่านี้ได้เป็น rank เอส เอส นะครับ สามารถไปอัพได้ที่หน้าจอ Exchange นะครับผม ตัวละครตัวต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือตัวละครโจนะครับ ตัวละครโจเป็นตัวละครสายคาถานะครับ ซึ่งสามารถใช้เวทไฟและน้ำได้ โดยที่ตัวละครโจนี้จะมาในลักษณะในสไตล์ rank A นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตพูดไปถึงรายละเอียดเกี่ยวกับท่าโจมตีนะครับผม เพราะว่าตัวสไตล์ตัวนี้เป็น rank A ก็จะเป็นตัวละครที่มี ability ค่อนข้างต่ำนะครับ โดยที่ ability ท่าโจมตีของตัวละครก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีธาตุไฟ คอร์ส C คอร์ส สี่ rank C ลดได้ หนึ่ง เหลือ สาม นะครับ เป็นท่าโจมตีธาตุไฟ ท่าที่ สอง เป็นท่าธาตุน้ำนะครับ rank C cost เก้า ลดได้ สอง เหลือ เจ็ด มีผล critical กับการโจมตีศัตรูประเภทกบ และท่าที่ สาม เป็นท่า rank A เป็นการโจมตีแบบแถว คอร์ส สิบสาม ลดได้ สาม เหลือ สิบ นะครับผม ซึ่งท่านี้ก็จะเป็นท่าเดียวกันกับตัวละครโวคาโนของชุดโรงเรียนเมื่อปีก่อนนะครับผม ซึ่งจะเป็นท่าที่โจมตีเป็นแถวตรงนะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้นะครับสามารถนำไปเพิ่มเกี่ยวกับท่าโจมตีนะครับ เอาไปเพิ่มให้กับตัวละคร เอส เอส ที่ของโจที่ออกมาในช่วงเฟสที่ผ่านมานะครับ โดยที่จะเสริมคุณภาพเกี่ยวกับการโจมตีประเภทไฟโดยตรงน้ำโดยตรง แล้วก็การโจมตีเป็นแถวโดยตรงซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีท่า rank C นะครับที่สำคัญ คือท่า Pumpkin Lamp นะครับ ซึ่งเป็นท่า rank C ธาตุไฟคอร์สี่ลดได้หนึ่งเหลือสาม ซึ่งสามารถใช้วนได้นะครับผม เพื่อนๆก็ถ้าหากมีตัวละครนี้ก็สามารถเอาไปสนับสนุนกับตัวละคร rank เอส เอส ที่เพื่อนๆมีก่อนหน้านี้ได้นะครับ รวมไปถึงตัวละครที่แจกอยู่ในอีเวนต์นี้ก็คือตัวละคร Black ซึ่งผมจะขอพูดจากในหน้าหน้านี้เลยนะแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวละคร Black เป็นตัวละครสายขวาน ซึ่งเพื่อนๆสามารถเก็บตัวละครนี้ได้จากในอีเวนต์ ซึ่งสามารถแลกได้จากจิ๊กซอว์ที่อยู่ในอีเวนต์ที่เพื่อนๆจะได้เล่นในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลา สิบโมงเช้า ตัวละคร Black เป็นตัวละครสายขวาน rank เอส เอส นะครับ ซึ่งตัวเก่าก็จะมีพาติน่าที่อยู่ในพาติน่ากาจา ticket รวมไปถึงมีตัว rank S แล้วก็ rank A ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะครับ โดยที่ตัวละคร Black นั้นจะมีค่า base status ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack บวก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันบวก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าแม่นยำบวก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลัง speed บวก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวทบวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวทบวก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความรักบวก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าเสน่ห์บวก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครแบ็กก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้ครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีประเภทฟัน rank B cost หก ลดได้ หนึ่ง เหลือ ห้า เมื่อโจมตีแล้วก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับตัวละครที่ใช้เล็กน้อยนะครับ ท่าที่สองก็จะเป็นท่าประเภทฟันและทุบ เป็นท่า rank S cost สิบ ลดได้ สอง เหลือ แปด นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทฟันและทุบเป้าเดี่ยวนะครับ มีผลทั้งสองอย่างคือทั้งฟันและทุบ แล้วก็ท่าที่สามเป็นท่า rank S cost สิบสาม ลดได้ สาม เหลือ สิบ เป็นท่าโจมตีแบบเป็นแถวตรงนะครับ โดยที่ Ability ของ Black ในร่าง Werewolf นี้ก็จะมี Ability ดังต่อไปนี้นะครับ Ability ที่ หนึ่ง ก็คือเมื่อโจมตีมีโอกาสสูงที่จะเพิ่ม บี พี ให้กับตัวละคร หนึ่ง นะครับ Ability ที่ สอง คือเมื่อทำการ turn จะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับตัวเอง โอกาสสำเร็จปานกลางเพิ่มสูง แล้วก็ Ability ที่ ที่ สาม Tension Up สี่ คือเมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงนะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แจกฟรีในอีเวนต์นี้นะครับ รวมไปถึงตัวถ้าหากว่าเพื่อนๆเคยมีตัวละครแบ็กตัวเก่าก็ตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครที่อัปเกรดจากตัวแบ็กตัวเก่าที่อยู่ในพรานะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดึงเอาท่า rank Triple S จากตัวละครแบ็กพลาติน่าเพิ่มเติมได้รวมไปถึงตัวละครฮามานและแบ็กตัว S และตัว A ที่เคยออกมาก่อนแล้วก็สามารถดึงท่าโจมตีของตัวละครทั้งหมดทั้ง สาม ตัวนี้มาใช้กับตัวละคร Black เอส เอส ที่อยู่ในช่วง Halloween Festival ได้นะครับผม ครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดของตัวละครในอีเวนต์นี้นะครับ ต่อไปผมจะขอพูดถึงข้อมูลของอีเวนต์ที่จะเข้ามาในวันที่ สิบหก นี้นะครับ รวมไปถึง Boss Event ที่จะเข้ามาถึงในวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้เช่นกันนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจากข้อมูล อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ อีเวนต์นี้จะเป็น Story Event นะครับ ชื่อแปลเป็นภาษาไทยว่า เทศกาลปราสาทเก่า และบททดสอบสุดท้ายนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้สามารถฟาร์มค่า เอช พี ได้สูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ และมีระดับความยากที่ Ultra Hard เช่นเดิมนะครับ ซึ่งสามารถฟาร์ม เอช พี ได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ รวมไปถึงในอีเวนต์ก็เพื่อนๆก็จะต้องเก็บฟักทอง เค้กฟักทองนะครับ เพื่อนำไปใช้แลกตัวละคร Black เอส เอส รวมไปถึงเครื่องประดับแหวนฟักทอง rank S นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของตัวแหวนนั้นเดี๋ยวก็รออีเวนต์เข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมไปถึงภายในอีเวนต์นี้หากนำตัวละครตามที่กำหนดนะครับ ก็จะได้ค่า drop เพิ่มขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มีตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครก็ตามที่อยู่ในอีเวนต์นี้นะครับ รวมไปถึงหากเพื่อนๆเล่นระดับ Ultra Hard จะมีการ drop ไอเทมผ้าขาดนะครับ ซึ่งสามารถใช้แลกหีบสมบัติที่อยู่ในหน้าแลกเปลี่ยนได้ ซึ่งจะ drop จาก ยู เอส drop ของบอสที่ชื่อว่า Lava Worm นะครับ แล้วก็ตัวละครที่จะได้รับค่าประสบการณ์ สาม เท่าในอีเวนต์นี้ก็จะได้แก่ตัวละคร อาซามิ แคท แบ็ก อาเซรุส แล้วก็โจนะครับ ที่จะได้ครับ ค่าประสบการณ์ สาม เท่า รวมไปถึงได้รับค่าประสบการณ์ สอง เท่าจากใน Main Story นะครับ แล้วก็ตัวละครสายที่ใช้กำปั้นทั้งหมดก็จะได้ค่าประสบการณ์ สอง เท่าจากในอีเวนต์นี้เช่นกัน รวมไปถึงใน Main Story นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมี การเพิ่มโอกาส drop ถึง สาม เท่า ในช่องที่เขียนว่า สาม เท่านะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกด่านที่ drop สาม เท่าเพื่อจะได้ของแลกที่จะมีจำนวนมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอีเวนต์ ปะทะบอส Lava Worm นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะเริ่มในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันจันทร์หน้านะครับ โดยที่ในอีเวนต์นี้ก็จะต้อง ต่อสู้กับบอส Lava Worm นะครับ ซึ่งในอีเวนต์ก็จะมีให้นำตัวละคร ซึ่งได้แก่ตัวละครที่ผมได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นรวมไปถึงตัวละครสายทุบก็จะ ได้รับ อัญมณีที่ใช้อัปเกรดท่าไม้ตายนะครับ รวมไปถึงของแลกรางวัลที่อยู่ใน Story Event เช่นกัน สามารถใช้ของที่อยู่ใน บอส Event ไปแลกของใน Story Event ได้นะครับ โดยที่ในอีเวนต์บอสนี้ก็จะมีการ drop อุปกรณ์ประเภทถุงมือ rank S เป็นถุงมือ แมวเนื้อแมวนะครับ นิคุนิคุเมียวนะครับ โดยที่มีค่า Attack เริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ด ลดพลังป้องกัน หนึ่ง แล้วก็บวก speed สาม แล้วก็บวกค่าพลังป้องกันเวทบวก หนึ่ง รวมไปถึงมีอีเวนต์ rerun ความฝันแห่งเมืองปีโรนาของอีเวนต์ของเมื่อปีก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมจะพาก เนื้อเรื่องของปีเมื่อกี้นี้ในอีเวนต์นี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อีเวนต์เข้านะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้จาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel ทาง YouTube นะครับผมก็อย่าลืมรับชมรับฟังกัน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี Login Bonus นะครับ ซึ่งใน Login Bonus จะเริ่ม ต้นวันที่ สิบหก เวลา สิบโมงเช้า โดยจะมีการแจก Login รวมทั้งหมด หนึ่งพัน เพชร แล้วก็แจก Gacha Ticket เอส เอส จำนวน สาม ใบ นะครับ นอกจากนั้นยังมีการแจกตั๋วเดินเล่นจำนวน หกสิบ ใบ Stamina Potion อีก สามสิบ อันนะครับ นอกจากนั้นในบอส quest mode ระดับยาก Hard เมื่อเคลียร์ story event ระดับ Hard นะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกให้เพื่อนๆเข้าไปตีบอสของวันที่ สิบเก้า ได้ก็อย่าลืมเล่น story event ระดับ Hard ระดับ สิบ ให้จบก่อนนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปตีบอสในวันที่ สิบเก้า ได้ รวมไปถึงใน Special Shop ก็จะมีอวตารนะครับของตัวละคร สาม ตัวละครได้แก่ กุหลาบขาว เรฮิเมะ แล้วก็เมซันทิมนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครในช่วงฮัลโลวีนนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปตรวจสอบดูได้ในวันที่ สิบเก้า เช่นกันในวันที่บอสเข้านะครับ รวมไปถึงก็จะมีใน Main Story นะครับ ก็น่าจะประมาณวันที่ เดี๋ยวผมขอดูก่อน วันที่ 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 ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ก็จะมี Main Story ตอนใหม่เข้ามารวมไปถึงใน Main Story ที่จะเข้ามาตอนใหม่นี้ยังมีการ drop ทองที่มีรูปประกายของมังกรนะครับ ซึ่งสามารถใช้แลกไอเทมต่างๆ รวมไปถึง Stamina Potion แล้วก็จิ๊กซอว์ทองคำ รวมไปถึงรางวัลที่ยังไม่ถูกเปิดเผยนะครับ ก็รอวันที่ ยี่สิบสอง ที่มีกำหนดการเพิ่มเติมเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมี login bonus สำหรับ Event Rerun ปิโดนานะครับ ซึ่งเป็น Event Rerun นะครับ เพื่อนๆก็สามารถรับรางวัลทั้งหมดได้ในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ผมจะขอพูดถึง schedule นะครับ ที่จะเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบหก เวลา สิบโมงเช้า ก็วันที่ สิบหก ก็จะมี Romancing Fest นะครับ แล้วก็ Event Story Event ที่ผมได้กล่าวถึงก็คือ อีเวนต์ใหม่ รวมไปถึง อีเวนต์ rerun นะครับ ในวันที่ สิบเก้า เวลา สิบโมงเช้าก็จะมี อีเวนต์ปะทะบอส Lava Worm นะครับ แล้ววันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ก็จะ drop แผ่นทองคำนะครับ ซึ่งใช้แลกของได้นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันในช่วงเวลาที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับผม ครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเกม Romancing Saga Reuniverse ที่จะเข้ามาในวันที่ สิบหก ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนในสิ้นเดือนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเล่นอย่างมีความสุข สวัสดี Happy Halloween นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย